สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับจะของดการใช้เสียงเพลงประกอบในคลิปนะครับเนื่องจากต้องการไว้อาลัยต่อการจากไปของสิบตำรวจเอกวัชรินทร์ รัชนิพนธ์กรรมการคนไทยหนึ่งเดียวในศึก ONE Championship ONE Fight Night แล้วก็ ONE Lumpinee ทุกสัปดาห์นะครับประจำวันศุกร์ท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างดีเยี่ยมนะครับแฟนมวยเราน่าจะทราบข่าวนะครับช็อกความรู้สึกของแฟนมวยกันไปเลยนะครับเช้าวันนี้ว่ากรรมการวัชรินทร์นะครับหรือว่าชื่อเล่นกรรมการป้อมนะฮะท่านจากพวกเราไปแล้วนะครับเมื่อคืนวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาด้วยการจบชีวิตตัวเองที่ห้องพักนะครับโดยสาเหตุนั้นไม่เป็นที่แน่ชัดครับว่าเกิดจากอะไรจะเป็นภาวะซึมเศร้าหรือว่าความเครียดจากการทำงานอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะทราบรายละเอียดที่แท้จริงได้นะครับเราเห็นกรรมการวัชรินทร์ทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์โดยล่าสุดเราเห็นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในศึก ONE Fight Night นะครับซุปเปอร์บอนเจอกับไทฟูนออสแคนเนี่ยเราก็ยังเห็นท่านปฏิบัติหน้าที่พุ่ง save หัวไทฟูนอยู่เลยพอมาในสัปดาห์นี้นะครับใน ONE Lumpinee ก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำนะครับว่ากรรมการวัชรินทร์นั้นท่านหายไปวันนี้ไม่ได้มาทำหน้าที่โดยประวัติโดยย่อนะครับกรรมการวัชรินทร์ท่านเป็นชาวจังหวัดระนองนะครับชกมวยตั้งแต่อายุเก้าขวบแล้วก็ผ่านการชกมามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไฟต์ก่อนที่จะแขวนนวมไปในวัยเพียงสิบแปดปีนะครับเพราะว่าท่านได้รับบาดเจ็บจนถึงขนาดที่ว่าแขนหักและจากนั้นก็หันมาเป็นครูมวยนะครับจนสอบเข้าเป็นกรรมการผู้ตัดสินมวยในที่สุดท่านปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการมวยมาหลายศึกหลายไฟต์นะครับแล้วก็มีดีกรีรางวัลกรรมการขวัญใจมหาชนของชมรมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย รางวัลผู้ตัดสินยอดเยี่ยมของสนามมวยเวทีลุมพินีและรางวัลผู้ตัดสินดีเด่นของการกีฬาแห่งประเทศไทยสองปีติดต่อกันโดยตัวแอดมินเองนะครับเริ่มที่จะจำหน้าจำชื่อของท่านได้อย่างจริงจังก็จากมวยรายการ Ten Fight Ten นะครับที่มีดารานักร้องคนในวงการบันเทิงแล้วก็อดีตนักมวยเนี่ยมาชกมวยกันการที่จะตัดสินมวยที่ดาราชกมวยที่ไม่ใช่นักมวยอาชีพชกกันเนี่ยจะต้องมีดุลพินิจแล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณการตัดสินที่ฉับไวนะครับเพราะว่าความล่าช้าในการตัดสินเพียงเสี้ยววินาทีนะครับอาจจะส่งผลกระทบไปถึงชีวิตได้จากนั้นก็เห็นท่านในศึก ONE Championship นะครับโดยรายการ ONE Lumpinee นะครับก็จะมีผลงานให้กับแฟนมวยได้เห็นทุกสัปดาห์การได้เป็นกรรมการคนไทยเพียงหนึ่งเดียวที่ตัดสินในศึก ONE Championship นะครับท่านกรรมการวัชรินทร์ก็มีไหวพริบปฏิภาณฉับไวทุกอย่างนะครับมีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเพราะนักมวยไทยที่ชกในรายการ ONE Lumpinee นะครับจะมีทั้งเหลี่ยมมวยมีการกระตุกล้มมีการทับมีการซ้ำตามน้ำกันเนี่ยกรรมการต่างชาตินี่อาจจะไม่ทันเกมนักมวยไทยนะครับดังนั้นต้องมีกรรมการไทยในรายการ ONE Lumpinee เพื่อที่จะสามารถตามรูปเกมของนักมวยไทยได้ทันได้ส่วนสไตล์การตัดสินนะครับกรรมการคนอื่นใน ONE Championship นะครับก็จะเป็นฝรั่งชาวต่างชาติเวลาทำหน้าที่บนเวทีนะครับก็อาจจะดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแต่กรรมการวัชรินทร์นะครับจะดูอยู่ห่วงๆโดยไม่ยอมห่างนะฮะจะเป็นสไตล์กรรมการไทยที่พร้อมจะขวางลูกติดพันตามน้ำและพร้อมที่จะ save รับหัวนักมวยเมื่อหมดสติหลับกลางอากาศการตัดสินใจการพุ่งเข้าขวางเข้า save อะไรต่างๆทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับมาดที่ดูสุภาพนุ่มลึกการกระตุ้นนักมวยอย่างไม่ดุอาจจะแตกต่างจากกรรมการมวยไทยเวทีอื่นๆบางท่านนะครับผมอาจจะเห็นว่ามีการสับมือเร่งให้ชกหากนักมวยยังไม่ออกอาวุธกรรมการจะเสียงดุมากนะครับสีหน้าน้ำเสียงนี่ก็ออกรสชาติไปด้วยเลย แต่กรรมการวัชรินทร์นะครับแค่เสียงจะดังขึ้นนะครับแต่ว่าจะไม่ถึงขนาดดุและเท่าที่ผมเห็นมาเกือบทุกไฟนะครับจะมีความสุภาพทั้งในการเร่งให้นักมวยชกหรือแม้กระทั่งการตักเตือนการแยกนักมวยเนี่ยเสียงจะดังขึ้นแต่ไม่ถึงขนาดดุจะเป็นสไตล์การออกคำสั่งที่มีความกระชับหนักแน่นมีความประณีตในการตัดสินนะครับมีความหวังดีให้กับนักมวยทุกคนการตัดสินใจฉับไว action ท่วงท่ามีความเป็นระเบียบว่องไวตามเกมทัน แต่จากนี้ไปจะไม่มีอีกแล้วนะครับกรรมการวัชรินทร์แอดมินก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและก็ผู้ใกล้ชิดของสิบตำรวจเอกวัชรินทร์ รัชนิพนธ์กรรมการหนึ่งเดียวคนไทยในทุกรายการของศึก ONE Championship นะครับผลงานของท่านจะอยู่ในใจแฟนมวยชาวไทยตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ